ครับผมได้รับเครื่องแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้โรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับ ก็ได้ทำธุรกิจผสมดินขายนะครับ ก็ได้อุดหนุนเครื่องผสมอาหารของคุณสำราญนะครับ เป็นรุ่นขนาด หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ก็นี่ครับ ดูการทำงานครับ เราได้ใส่ส่วนผสมไปครบแล้วนะครับ ก็โอเคเลยครับ คุณภาพดีนะครับ ตัวถังเป็นสแตนเลสหนาครับ ครับ รุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์สามแรงครับ ขอบคุณคุณพี่สำราญมากนะครับ ที่ส่งมอบของดีๆให้นะครับ